พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร
ฮัลโหล ไม่ได้โม้
เรือครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมนั้นกินแซ่บดวงครับไม่ได้โม้อยากจะกินแต่ของอร่อยดวงครับไม่ได้โม้ของแบบนี้ต้องกินบ่อยๆดวงครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมมันตัวอ้วน
ไม่ว่าจะไปที่ไหนตัวฉันเองก็หิวตลอดในโลกไม่มีอะไรอยากจะกินแต่ของอร่อยออกเดินผ่านหน้าร้านอาหารป้าเขาเรียกว่าสุดหล่อถ้าป้าชนกันแบบนี้จัดเลยกะเพราหมูกรอบ
กินข้าวจานนี้เสร็จแล้วก็ไปต่อที่ชาบูยคืนนี้ยังไงไม่รู้แต่ว่าต้องอยู่ร้านหมูกระทะหากการกินเป็นการแข่งขันคงได้ถ้วยทองมาแล้วล่ะแบบนี้ไม่เรียกว่าอวบเขาเรียกว่าบวมระยะสุดท้าย
ของหวานตรงนั้นก็อยากกินเลยชานมตรงนั้นก็อยากกินเลยชาบูตรงนั้นก็อยากกิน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 ไปหมดหมูกรอบตรงนั้นก็อยากกินเลยไก่ทอดตรงนั้นก็อยากกินว้าวลาบก้อยตรงนั้นก็อยากกิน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 
ที่ว่าเราไม่โม้เพราะว่าผมนั้นกินแซ่บที่ว่าครับไม่ได้โม้อยากจะกินแต่ของอร่อยดวงครับไม่ได้โม้ของแบบนี้ต้องกินบ่อยๆที่ว่าครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมมันตัวอ้วนบวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมนั้นกินแซ่บดวงครับไม่ได้โม้อยากจะกินแต่ของอร่อยดวงครับไม่ได้โม้ของแบบนี้ต้องกินบ่อยๆดวงครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมมันตัวอ้วน
อย่าลืมนะครับน้องๆกินอาหารที่มีประโยชน์ถ้าอิ่มมากไปแบบนั้นเดี๋ยวร่างกายจะพังกันหมดอย่าลืมออกกำลังกายออกไปวิ่งหรือว่ากระโดดแต่น้องๆทำกันแบบนี้จะได้กินของอร่อยนานๆ
เดี๋ยวจะแรปให้ฟังดับลิ้นติดไฟฟังเพลงนี้จบเดี๋ยวน้องจะติดใจพี่แรปรวมรวมมันไม่มีใครมาผิดไหมถ้ามองตามพี่ไม่ทันก็ขอให้น้องไปปิดไฟถ้าไม่มีหมูกรอบก็ขอให้น้องหลีกไปหมูกรอบหมดตอนนี้พี่โคตรเสียใจถึงแม้มันจะไม่มีแต่มันก็ไม่เป็นไรถ้าได้กินขอเอาเลยบอกเลยว่าพี่เต็มใจ
ของมันตรงนั้นก็อยากกินไหมชานมตรงนั้นก็อยากกินเอ้ยชาบูตรงนั้นก็อยากกิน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 ไปหมด
หมูกรอบตรงนั้นก็อยากกินเลยไก่ทอดตรงนั้นก็อยากกินว้าวลาบก้อยตรงนั้นก็อยากกิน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 
เรา เพราะว่าผมนั้นกินแซ่บดวงพระไม่ได้โม้อยากจะกินแต่ของอร่อยงวงพระไม่ได้โม้ของแบบนี้ต้องกินบ่อยๆงวงพระไม่ได้โม้เพราะว่าผมมันตัวอ้วน
วันครับโอ้โหเพราะว่าผมนั้นกินแซ่บรวมครับไม่ได้โม้อยากจะกินแต่ของอร่อยเมืองครับไม่ได้โม้ของแบบนี้ต้องกินบ่อยๆรวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมมันตัวอ้วน